ครั้งนั้นแลเวลาเย็นท่านพระสารีบุตรออกจากที่เร้น เข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะถึงที่อยู่แล้ว แล้วครั้นเข้าไปหาแล้วได้สนทนาปราศัยกับท่านมหาโมคคัลลานะ ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วจึงนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นท่านพระสารีบุตรนั่งเรียบร้อยแล้วได้กล่าวกับท่านมหาโมคคัลลานะว่าอินทรีย์ของท่านผ่องใสนัก ผิวหน้าของท่านบริสุทธิ์ผ่องแผ้วชรอยวันนี้ ท่านมหาโมคคัลลานะจะอยู่ด้วยวิหารธรรมอันละเอียด ท่านพระมหาโมคคัลลานะกล่าวว่าอาวุโส วันนี้ผมอยู่ด้วย วิหารธรรมอันหยาบ อันหนึ่งผมได้มีธรรมมีกถา นะ ปกติถ้าเป็นอย่างนี้มักจะอยู่ด้วยวิหารธรรมนะอันสงบนะ อันประณีตแต่ปรากฏว่า พระโมคคัลลานะบอกว่าท่านอยู่ด้วยวิหารธรรมอันหยาบ แต่ท่านได้ธรรมมีกถา พระสารีบุตรก็เลยบอกว่า ท่านมหาโมคคัลลานะได้มีธรรมมีกถากับใคร นะ ได้ไปสนทนาธรรมกับใครเนี่ยนะ ถึงได้ทำให้แบบว่าแหมผ่องแผ้วเหลือเกินนะ พระโมคคัลลานะบอกว่าผมได้มีธรรมมีกถากับพระผู้มีพระภาค ได้คุยกับพระศาสดาเลยนะ พระสารีบุตรบอกว่าเดี๋ยวนี้พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ วิหารเชตวัน นะ อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถีไกลนัก คืออยู่กันคนละที่กันเลย นะ ท่านมหาโมคคัลลานะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคด้วยฤทธิ์ หรือว่าพระผู้มีพระภาคเสด็จมาหาท่านมหาโมคคัลลานะด้วยฤทธิ์พระโมคคัลลานะบอกว่าผมไม่ได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคด้วยฤทธิ์ แม้พระผู้มีพระภาคก็ไม่ได้เสด็จมาหาผมด้วยฤทธิ์ ไม่ได้มาทั้งสองเลย แต่ผมมีทิพยจักขุ และทิพยโสตธาตุอันหมดจดเท่าพระผู้มีพระภาค แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงมีทิพยจักขุและทิพยโสตธาตุอันหมดจดเท่าผม ก็แสดงว่า ไม่ได้ไปหากันด้วยฤทธิ์ ทั้งคู่แต่เนื่องจาก ท่านก็มีตาทิพย์มีหูทิพย์ นะ เท่ากับท่านก็เห็นพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็เห็นท่าน นะและท่านมีต่างคนต่างมีโสตอันเป็นทิพย์ เท่ากับพูดกันก็ได้ยินนะจากที่ไกลอะใช่ไหม ก็ไม่ต้องไปหากันก็ได้อย่างนี้ พระสารีบุตรบอกว่าท่านมหาโมคคัลลานะได้ทำมีคาถากับพระผู้มีพระภาคอย่างไร โอ้แสดงว่าอยู่ไกลกันลิบนี่ก็คุยกันแบบ ปกติได้เลยนะ พระโมคคัลลานะบอกว่าผมได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคในที่นี้ นะ ดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าผู้ปรารภความเพียรปรารภความเพียรดังนี้ ก็บุคคลจะชื่อว่าเป็นผู้ปรารภความเพียรด้วยเหตุมีประมาณเท่าใดพระพุทธเจ้าข้า อาวุโส เมื่อผมกราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับผมดังนี้ว่า โมคคัลลานะ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้ปรารภความเพียรด้วยการตั้ง จิตอธิษฐานว่า อันนี้ก็เป็นคำอธิษฐานที่เราเคยได้ทราบอยู่ทั่วไปก็คือ หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามทีนะ ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบักบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่รู้ถึงประโยชน์นั้นจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี นะ